มันมาว่ะมันมาว่ะ อะไรอ่ะเอ้ย
เจอกล่องจูนทีเดียวน้อง
เอ้ย
พี่จะบัมออกหรือบัมเข้าบ้านพี่
ออกดิ
ไอพัดต่อสองนะน้องชาย ไหวหน้ามึงอะทรงอย่างเก่งอะบอกเอ้ย
โอ้โหพี่
มันตายไหม โอ้ยโง่นี่โดนจนตายเลย
ผมบูทมันตายไปแล้วผมบูทมันตายพี่
โอเคโอเค
โอ้โห
มึงปล้นดิ
เขาไม่มาว่ะทำไงดีวะ
ไม่รู้ปล้นได้เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าโรงพยาบาลอีกตัวมันมากันลืมเลยพี่มันต่อแถวรอผมกัน
เฮ้ยมึงเอาดิมึงเอาดิ
จับกล้องรอดูเลยมัน
ถ้ามันใช้ปืนเดี๋ยวกูช่วยเอาดิ โอ้ โอ้ โอ้
พี่จับกล้องอยู่ไหมพี่ตอนนี้พี่จับกล้องอยู่ไหมพี่
จับอยู่
ฮัลโหลพัดเล่นอยู่ไหนนี่อ่ะ
หน้าโรงพยาบาล
เนี่ยสองศพเนี่ยเอ้ย
ไม่มีพวกป้าป้าอยู่ป้าสุภาพ
อยู่
โทรศัพท์
ไอพัด51เนี่ยไอพัดต่อ51เนี่ยมันล่วงมาแล้วเนี่ย
สุภาพด่าพวกป้าป้าพี่หน่อยดิพี่จะไป
เปิด มา เปิดรถสี่
โอเคนะผมขอต่อแถวเดี๋ยวผมต่อแถวรอพวกมันมาผมกันต่อเลยนะพี่
ได้
รถแบบว่า
ไอฉากว่าวิชั่นเนื้อหน้าของเยอะเลยนะ
ฮัลโหลเจ๊ล้อขอชีวิตดิ
อ้าวป้ามันตายแล้วตรงนี้นี่
โอ้ยตำรวจแม่งรอถือซองยิงเลยนี่หว่า
มาแล้วมันเดินมาแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
พิทักษ์คนชรามาแล้วหลบทาง
ก็เล่นไปดิเองก็เล่นไปดิกูงัดรถพวกมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยอะไรอะมันแทงตำรวจเฮ้ยตำรวจไม่จับด้วยอะ
เออประท้วงพี่ต้องประท้วง
เยอะเลยนี่หว่า
เยอะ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 
2 4 6
โทรศัพท์ใส่ตู้บ้านไว้ให้ประมาณ
ไอ้แบรี่ไอ้แบรี่ไอ้แบรี่น้อง
ป้า
ไอ้พัดมึงลองลงดิ
ป้าก็อยู่
ไอ้พัดมึงลองลงไปดิ
เต็มเลยนี่
ป้าอยู่นี่ป้าอยู่นี่สองสามตัวเลย
แบรี่ไปช่วย
ปล่อยปล่อยไอ้พัดได้ไหมหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ดันรถ
เฉิดเลย
ปล่อยสุพัฒน์คนเดียวได้ไหม
เชิญน้อง
พี่ขอ
คนเดียวผมคนเดียวเองผมคนเดียวเอง
ได้ได้
เฮ้ยมายิงไว้พี่สกัดหน่อยสกัดให้หน่อยสกัดให้หน่อยมายิงผม
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวพี่ยิงแล้วน้อง
เออ
ยิงแล้ววิ่งแล้วบัสสู้ๆ
มาหน่อยดิ
ไม่มีใครอุ้มแล้วนะพี่เล่าขาว
ใช่เพื่อน
กบมานะ
เพื่อนที่โรงพยาบาล
กบมานะ กบน้ำเงินอ่ะ
ตีดัดตีแปลงก็มันรถประมูลก็มัน
รถท็อปเนี่ยรถท็อปเนี่ยเอารถท็อปดิ
อะไรเนี่ยงอกเอ้ยเดี๋ยวฆ่าแม่งหรอก
รถคันนี้เหรอพี่เอาพี่วัด
อ่ะเอาตำรวจ
วงแดงครับเอาวงแดงด้วยเอาวงแดงด้วย
มาแล้ว
เอาไอ้นางงู18นี่ดิ
เลยยึดเลย
ไอ้พัดเอาดิ
รถตำรวจกล่องซ่อมน่าจะเยอะเว้ยเอมาตินกล่องซ่อมน่าจะเยอะรถตำรวจอะ
ได้เยอะผมว่า
หลังเยอะนะ
ที่แปะหน้าบ้านสีดำนี่ของใครอ่ะกูดัน
ไอพี่
งัดบทนะ
รถ
ไปหลังข้างหลังโรงพยาบาลเยอะเด้อ
พี่
ช่วยหน่อยหน้าบ้านรถตำรวจ3 คัน
ได้พี่เฮ้ยพี่มันจะขึ้นรถพี่มันจะวิ่งขึ้นรถเอ้ยพี่ขอยากันหน่อยได้ไหมนี่พี่หน้าโรงพยาบาลนี่มาเสียบผมอันสองอันได้ไหม622พี่
ขี่ทางลงอ่ะ
มาพี่เอามา เมื่อกี้พี่ไม่อยู่เว้ย622พี่กี้มาเลย
ไปตึก
ไม่ให้ได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวรอมันต่อ
เอ็งอย่าลืมกด
พัดเลขอะไรเดินมาใกล้หน่อย
ไฮไลท์นะ
622อันหนึ่งขวดพี่หนึ่งขวด
ไฮไลท์ไฮไลท์อ่ะไฮไลท์
เร็วเร็วเร็ว
จัดไป
อะไรอ่ะ
จะได้หีบสมบัติ
เฮ้ย
ไหนลงหีบสมบัติที่ไหน
หายไปไหนวะ
ไม่มีเสียงปืนอยู่หลังโรงพยาบาลด้วยใครยิงกันวะ
เนี่ยพวกมันนั่งโรงพยาบาลเดี๋ยวไปดูหลังโรงพยาบาลแป๊บ
พี่ออกแล้ว
อยู่หลังโรงพยาบาลเพื่อนเราโดนกระทืบ
ผมไปแล้ว
กบแดงคือใครวะกบแดงอ่ะ เออมันเบิ่มเลยเหี้ยหลังโรงพยาบาล
หลังโรงพยาบาลพี่หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
กูโดนลุมเซิง
เออกำลังไปกำลังไปเติมกำลังไปเติมเราแป๊บ
Help me Help me Help me โดนลุมช่วยด้วยหนูโดนลุมหนูโดนลุมช่วยหนูด้วย
อยู่ไหนวะ
หลังโรงพยาบาลไฟใหญ่หลังโรงพยาบาลไฟใหญ่
อะไรนี่วะพี่
Help me มีแต่พวกมัน Help me
ไปลองไปเตอ
แก๊งเราเมือหมดแล้ว
โอ้แก๊งแม่งมี
เรียกคนที่บ้านหน่อยดิเพื่อนจะโดน
แก๊ง
รถพังรถพัง
ครึ่งเองโอ้
หลังโรงพยาบาลเยอะจัดเลย
โอ้ my friend อย่าทำตัวเป็นคนเก๋ดิ
เฮ้ยอาจารย์
เหี้ย
สี่แปด
รีบลงจังอะเอ้ยเพื่อนยังไม่มาเลยโง่
คืนหน่อยดิเฮ้ย my
เหี้ยแฟงไอ้ควายเอ้ย
friend
ไฟตรงไหนพี่มาดี
หลังโรงพยาบาล
เพื่อนดิเพื่อนดิหลัง
ผมกำลังส่งเป็ดตัวลั่นไป
โอ้ไอเดียวเนวจะตายแล้วโอ้แคนใหญ่ลง
ไอ้พัดเองนะตัวบิ๊กไฟอะน้องชาย
ได้พี่รอจับกล้องเลยผมเอง
กูส่งสุพัฒน์ละกูส่งสุพัฒน์ลงละ
มาพี่รอดูได้เลย โอ้โห
แป๊บนึงขอซ่อมแป๊บเด้อ
เราไปก่อนหลบผมจะชาร์จไกล
เดี๋ยวกูไปถ่ายมาต่อ
มาหมอไม่ถึงเอาสุดเลยนะ
เฮ้ยพัดลั่นจัดพัดน้องผมลั่นจัด
พัดเอาดิ
ๆไม่อยู่ผมไว้ก่อนพี่ก้อนพี่ก้อนไม่อยู่ผม
อะไรนะน้อง
ตัวผมก่อน
จากการเพชร
โอ้โหไอ้พัดบ้าเกินน้องชาย
ช่วยเพื่อนแล้วนี่หว่า
เยอะจัดเลยนะมันกระทืบเราอะ
หาจัดพี่มาดีเมื่อกี้
เอ็นบอกหมดไลว่ะเยสมึงชุบวันนี้กูทำให้มึงไม่ตายได้น้องมา
กูชุบเองตรงเนี้ย
ไม่ใช่เป็น
ไม่ตาย
ดูดิดูดิ
อุ้ยที่มันสู้เราไม่ได้จริงดิมันสู้เราไม่ได้
ไอ้พัดเอาเป็น10 20อ่ะตรงเนี้ย
เหี้ยมันสู้เราไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เอ๊ะมันเอาเราไม่ไหว
ไม่ตายไม่ตายไม่เรื่อยๆไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไอ้พัดเอาหมดเลยไง
ไม่ไหวหรอกจับอาวุธไม่ไหวหรอก
พี่กันไปเรื่อยกันไปเรื่อย
เจ๊ก้อยโคตรเก่งอะ
ชุบยังชุบไปอ่อนยังเนี่ย
พี่เวทอยู่ไหนพี่ตอนรอจะรวบผม
โอ้ดูครับเนี่ยมันตีผมเนี่ยครับตลอ
ออกดิพัดวิ่งเอาอมก่อนได้ไหม
พี่ตีใครมาตีมันตกรถได้ไหมมันตกรถมันตกรถมันตกรถพี่
เป็นอะไรนะ
ตกรถนอกวงตรงนั้นหลังโรงพยาบาลเลยพี่ตกรถ
ไอ้พัดอยู่ฝั่งไหนเนี่ยสุพัฒน์
เอาไอ้ฝั่งอุโมงค์ก็ได้พี่ฝั่งอุโมงค์ไอ้เนี่ยพี่อันนี้เนี่ย
คำมาโชว์ไหนวะเนี่ย
มึงสุดนี่ว่ะมึงคนเดียวเลยไหม
ครับพี่คนเดียว
ต่อยไปเดี๋ยวมันก็โดนจับไอ้พวกเหี้ยส้นตีน
อ่ะมึงเอาไปอีกเอายากัน
มาดีมาด่าพี่อ่ะมันเลยไอ้เหี้ยหมา
ขายขวดเดียวอีก
แบบเงี้ยพี่
หมดเป็นเติม
ยอมได้ไง
ได้ครับพี่
ไอ้เหี้ยตัวฟอร์มบ็อกซิ่งเหรอไอ้กบแดงกบแดงตัวฟอร์มบ็อกซิ่ง
มันตายง่ายจังวะไอตัวนั้นอะ
ที่แต่ปากไงครับพี่
เฮ้ยมันปะ
มันพี่มันเฮ้ย
โชว์อยู่ไหนอะอ้อนคำมาโชว์เราอะ
ข้างนอกวง
มึงไม่ได้รับ